Uh uh เราเล่นเกมฟันแตงโมปะตัดแตงโมอ่ะเล่นมั้เอาเกมตัดแตงโมหน่อยเหรอเอาเกมตัดแตงโมอ่ะเกมตัดแตงโมอยู่ไหนกัน ตัดแตงโมอ่ะตัดแตงโมอยู่ไหนไหนหาซิตัดแงตดแงโมอ่ะ